เทคนิคการทำกระป๋องไล่แมลงจะอาศัยน้ำส้มควันไม้เป็นหลัก สามารถไล่แมลงได้ดีแล้วก็อยู่ได้นานอยู่ได้ทนขึ้นสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมขวดน้ำมาก่อนเราจะทำการตัดครึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นที่กันฝนหรือกันน้ำเวลาที่เรารดพืชผักไม่ให้น้ำเข้าไปผสมกับน้ำส้มควันไม้ต่อจากนั้นให้เราเจาะฝาขวดบริเวณตรงกลางของฝาขวดเลยซึ่งขนาดลวดเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามที่มีจากนั้นให้เรานำกระป๋องกาแฟนะครับมาใส่ปลายลวดที่อยู่ด้านล่างแล้วก็พับขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นที่ห้อยถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำอุปกรณ์แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำส้มควันไม้ลงไปในการเติมน้ำส้มควันไม้เราจะเติมให้เต็มกระป๋องด้วยตัวของน้ำส้มควันไม้ที่เราใช้นะครับเราจะไม่ผสมน้ำหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปติดตั้งบริเวณแปลงผักได้เลยสำหรับวิธีการห้อยนะครับตัวเส้นลวดที่เราทำไว้แล้วเราก็พับนิดหนึ่งแล้วก็หาที่ห้อยนะครับในบริเวณแปลงผักถ้าเกิดไม่มีที่ห้อยเราสามารถที่จะหาหลักมาตั้งแล้วก็ห้อยได้ติดตั้งไว้กลางแจ้งหรือในเรือนเพาะชำหรือในร่มก็ได้ควรที่จะติดตั้งให้สูงจากพื้นดินประมาณห้าสิบเซนติเมตรหรือเมตรหนึ่งก็ได้ให้อยู่ในช่วงนี้แล้วก็เขาจะส่งกลิ่นเพื่อที่จะขับไล่พวกแมลงต่างๆที่เป็นแมลงศัตรูพืชในการทำหนึ่งครั้งนะครับเราจะใช้งานได้ประมาณหกเดือนซึ่งถ้าเกิดกลิ่นหรือน้ำส้มควันไม้ระเหยไปหมดเราควรที่จะนำมาเติมใหม่สามารถที่จะใช้ในการไล่พวกแมลงศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยไฟแมลงหวี่ขาวพวกผีเสื้อกลางคืนรวมไปถึงพวกด้วงและแมลงปีกแข็งต่างๆที่เข้ามากัดทำลายพืชผักได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการไล่แมลงศัตรูพืชสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้งานได้เทคนิคการทำกระป๋องไล่แมลงเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำกระป๋องไล่แมลงสำหรับเทคนิคการทำกระป๋องไล่แมลงจะอาศัยน้ำส้มควันไม้เป็นหลักถือว่าเป็นการประยุกต์การนำเอาเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งมาใช้กับน้ำส้มควันไม้เพื่อที่จะสามารถไล่แมลงได้ดีแล้วก็อยู่ได้นานอยู่ได้ทนขึ้นโดยเราจะประหยัดเวลาในเรื่องของการใช้งานคือเราไม่จำเป็นต้องทำบ่อยสำหรับการไล่แมลงเนี่ยแมลงศัตรูพืชก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการทำกระป๋องไล่แมลงจะสามารถช่วยลดปริมาณของแมลงศัตรูพืชลงไปได้เป็นอย่างมากนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกเลยก็คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือน้ำส้มควันไม้ ต่อจากนั้นก็จะเป็นกระป๋องกาแฟหรือท่านสามารถที่จะใช้กระป๋องนมก็ได้เป็นแบบเปิดได้เนี่ยจากนั้นก็จะมีขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็จะมีคัตเตอร์มีคีมมีลวดนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมขวดน้ำมาก่อนเราจะทำการตัดครึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นที่กันฝนหรือกันน้ำเวลาที่เรารดพืชผักไม่ให้น้ำเข้าไปผสมกับน้ำส้มควันไม้ขวดน้ำนะครับเราสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อขอให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันซึ่งหลังจากที่เราตัดแล้วนะครับเราจะใช้ส่วนที่เป็นด้านบนของขวดส่วนที่มีฝา ต่อจากนั้นให้เราเจาะฝาขวดบริเวณตรงกลางของฝาขวดเลยโดยการใช้ลวดที่เรานำมาเจาะไปเขาทะลุไปเลยซึ่งขนาดลวดเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามที่มีแล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณยี่สิบเซนก็พอ จากนั้นให้เรานำกระป๋องกาแฟมาใส่ปลายลวดที่อยู่ด้านล่างแล้วก็พับขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นที่ห้อยซึ่งมันสามารถเลื่อนขึ้นได้นะครับ ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำอุปกรณ์แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำส้มควันไม้ลงไปในการเติมน้ำส้มควันไม้เราจะเติมให้เต็มกระป๋องในตัวของน้ำส้มควันไม้เพื่อที่จะใช้ในการไล่แมลงเนี่ยเราจะอาศัยส่วนที่เป็นกลิ่นของน้ำส้มควันไม้ซึ่งจะมีประโยชน์ในเรื่องของการไล่แมลงศัตรูพืชได้หลากหลายชนิดด้วยตัวของน้ำส้มควันไม้ที่เราใช้นะครับเราจะไม่ผสมน้ำเราเอาแบบเข้มข้นไปเลยหลังจากที่เราเติมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการลูดตัวที่เป็นขวดด้านบนลงมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันน้ำตัวนี้จะทำให้กลิ่นเนี่ยสามารถอยู่ได้ทนอยู่ได้นานขึ้น หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปติดตั้งบริเวณแปลงผักได้เลยสำหรับวิธีการห้อยนะครับตัวเส้นลวดที่เราทำไว้แล้วเราก็พับนิดนึงแล้วก็หาที่ห้อยนะครับในบริเวณแปลงผักถ้าเกิดไม่มีที่ห้อยเราสามารถที่จะหาหลักมาตั้งแล้วก็ห้อยได้จะนำไปติดตั้งไว้กลางแจ้งหรือในเรือนเพาะชำหรือในร่มก็ได้ควรที่จะติดตั้งให้สูงจากพื้นดินประมาณห้าสิบเซนติเมตรหรือเมตรหนึ่งก็ได้ให้อยู่ในช่วงนี้แล้วก็เขาจะส่งกลิ่นเพื่อที่จะขับไล่พวกแมลงต่างๆที่เป็นแมลงศัตรูพืชในการทำหนึ่งครั้งนะครับเราจะใช้งานได้ประมาณหกเดือนซึ่งถ้าเกิดกลิ่นหรือน้ำส้มควันไม้ระเหยไปหมดเราควรที่จะนำมาเติมใหม่สำหรับน้ำส้มควันไม้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในการไล่พวกแมลงศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยไฟแมลงหวี่ขาวพวกผีเสื้อกลางคืนรวมไปถึงพวกด้วงและแมลงปีกแข็งต่างๆที่เข้ามากัดทำลายพืชผักได้ซึ่งในตัวของน้ำส้มควันไม้นะครับเราจะอาศัยกลิ่นของน้ำส้มควันไม้ที่มีลักษณะคล้ายๆกับควันไฟตัวนี้ถ้าเกิดพวกแมลงต่างๆได้กลิ่นเขาก็จะหนีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับเทคนิคการทำกระป๋องไล่แมลงเทคนิคนี้นะครับเป็นการอาศัยน้ำส้มควันไม้เพื่อที่จะใช้ในการไล่แมลงศัตรูพืชช่วยในเรื่องของการลดปริมาณของพวกแมลงศัตรูพืชลงไปได้ถือว่าเป็นการนำเอาอุปกรณ์ที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้งานโดยเฉพาะน้ำส้มควันไม้เนี่ยสามารถที่จะใช้ไล่แมลงได้เป็นอย่างดีการทำวิธีนี้นะครับจะแตกต่างจากการฉีดพ่นถ้าเกิดเราใช้น้ำส้มควันไม้ในการฉีดพ่นพืชผักเพื่อที่จะไล่แมลงเราต้องฉีดพ่นทุกสัปดาห์ส่วนตัวนี้แล้วการใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะทำครั้งเดียวแล้วอยู่ได้นานเป็นครึ่งปีเลยซึ่งอุปกรณ์ที่จะนำมาทำการประยุกต์ใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ใกล้ตัว และก็สามารถที่จะทำได้ง่ายถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการไล่แมลงศัตรูพืชสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้งานได้เทคนิคการทำกระป๋องไล่แมลงเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ